ทุกคนคะวันนี้นะกลับจากฝึกงานแล้วก็ซื้อหอยนางรมมาสิบตัวค่ะแล้วมีคนบอกว่าไม่อยากกินสรุป
สรุปอยากกินอีกแล้วก็ต้องไปซื้อครับ
นี่นะคะทุกคนแม่ค้าก็คือจะเลือกให้เราแบบนี้นะคะ พิกัดนะคะพิกัดอยู่ตรงไหนคะ
ปากบาร่า
นี่นะคะทุกคน
ต้องคำยูเทิร์น
ตรงข้าม
ต้องคำยูเทิร์นแรกเลย
อยู่เทิร์นแรกของที่ไหน
ของปากบาร่าตรงกับสิบเอ็ดหลัก
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่คุณเขาอยากกินแล้วก็มาเลย
กินร้อยจานนี้กินร้อยเตปากบาร่าใครอยากมาปีกัดปากบาร่านะครับ
รีวิวให้แบบไม่ต้องจ้างเลยนะคะทุกคน <laughs> ดูแม่ค้าทำนะคะทุกคนนี่แม่ค้าก็คือชำนาญมาก <laughs> เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มเพิ่มด้วย ชอบกินน้ำจิ้มเยอะๆ ซื้อหอยหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าขอน้ำจิ้มเพิ่มด้วย ทุกคนบอกแล้วว่าน้ำจิ้มที่นี่อร่อยแล้วคือดูทำเต็มหม้อแล้วคือเหลือแค่นี้ทุกคนนี่นี่ของนานะคะทุกคนนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อ่ะ วันนี้ไม่ใช่นาที่อยากกินนะคะนี่คือคนที่อยากกิน <laughs> แค่ไปแค่นี้เลยทุกคนแล้วก็กลับบ้าน <laughs> นี่นะคะทุกคนถึงบ้านแล้วก็ไม่รอช้านะคะทุกคนนี่นะคะก็ทำการเอาเครื่องต่างๆมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ทุกคนดูนี่คือตัวหอย มันจะเล็กๆนะคะทุกคนปกตินะจะซื้อแบบไซส์หกตัวหนึ่งร้อยบาทนะคะแต่ว่าวันนี้มันไม่มีนะคะมันก็มีเป็นสิบตัวหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนมาค่ะเดี๋ยวใส่เครื่องให้คุณสามีกัน นี่นะคะทุกคนใส่เครื่องนะคะเป็นพริกเผาค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มเขาอร่อยมากทุกคนอร่อยมากแบบอร่อยแบบตะโกนเลย แล้วก็ นี่ทุกคนเอาค่ะ
มาครับทุกคน อืม สุดยอดเลย อืม
กระถินตามเลยค่ะ
ได้แรงแล้วเลย กินเลย
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อืม ได้แรงไหม
หวาน
กินผักกินผัก
หอยเนื้อหวานแล้วก็แบบ มันแดงเนาะ น่ารัก
หวานจริงหน่อยหอยนี่
อืม สุดยอดเลย